Hello what's up guys กับผมเชียร์เอ็ก Bon Ball อีกแล้วนะฮะ เสียงผมเหมือนจะกลับมาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่ก็ยังมีหาใหญ่ๆอยู่บ้างนะปลายใหญ่ๆนะสำหรับวันนี้ผมได้เรือ FGS F หนึ่งสองสี่ กิจกรรมอีกแล้วเหลืออีกสามวันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มเจ้า FGS F หนึ่งสองสี่ เรือเยอรมัน เรือฟรีเกตลำแรกของของชั้นซักเซินที่จะเปิดตัวและทำประจำการในกองทัพเรือเยอรมันออกแบบเรือฟรีเกตซักเซสซันมีพื้นฐานมาจากเรือ เอฟ หนึ่งสองสาม นะฮะเอ่อเบนเดนเบิร์กนะฮะ แต่ก็มีคุณสมบัติการลักลอบที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งออกแบบมาเพื่อหลอกลวงและเรดาร์และเซ็นเซอร์เสียงของคู่ต่อสู้ แปลว่าเจ้านี่ล่องหนแน่นอนนะฮะ เรือประเภทนี้ได้รับการปรับให้เหมาะสมกับการต่อต้านทางอากาศยานและสงครามต่อต้านเรือดำน้ำ โอ้โห เป็นไง แล้วก็สามารถจัดการเรือใต้น้ำแล้วก็ผิวน้ำได้ แล้วก็อากาศได้ด้วย แต่มันไม่ใช่เรือ stealth นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้านี่เนี่ยอาวุธที่ให้มาก็อลังการเลยนะสไตล์เยอรมันอยู่แล้วฮะอาวุธเยอะนะฮะเยอะทุกอย่างจริง เจ้านี่เหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆ Swordship เวอร์ชันเวอร์ชันเยอรมันนะฮะสังเกตไหมฮะคล้ายๆ Swordship เวอร์ชันเยอรมันดูจากอาวุธแล้วแต่แต่ เอ เอ เยอะกว่านะฮะ เอ เอ โคตรเยอะ <laughs> อ่ะโอเคไปเริ่มกันเลยนะฮะปืนจรวดเนี่ยนะจรวดออกกลางเรือเป็นท่อปล่อยจรวดเหมือน missouri เลยนะฮะคือไม่มีไม่มีแท่นปล่อยที่ดีนะจะเป็นไซโลปล่อยแบบนี้ออกมาเลยยิงได้สอง burst นะครับปืนใหญ่อ่า เอ็ม อาร์ พี จี โกนิกนะครับสำหรับเจ้าโกนิกนี่ถูกปรับปรุงมาหลายระลอกแล้วนะครับก็ยังเป็นปืนที่โกงอยู่ให้มาหนึ่งกระบอกด้านหน้าเรือด้านเรือเป็นหน้าหน้าที่สั้นนะฮะสามารถลอบแอบโจมตีเขาได้ ต่อมาเป็นปืนระเบิดจะอยู่กลางเรือซ้ายขวาเลยนะเราปืนระเบิด Bofors เอ็ม ห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มอมอนะครับปืนระเบิดใหญ่ด้วยซึ่งละเอียดอย่างนี้ฮะสำหรับเจ้านี่เนี่ยเป็นระบบชาร์จลึกจรวดต่อต้านเรือดำน้ำของกองทัพเรือที่มีต้นกำเนิดที่ประเทศสวีเดนนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้านี่เป็นของสวีเดนนะจ๊ะนะแล้วก็ตอร์ปิโดสอง burst อะเฮ้ยตอร์ปิโดอย่างเยอะคือลำนี้นี่คือเรือดำน้ำนี่มีร้องเจี๊ยกอะเออร้องเป็นลิงเลยเนี่ยแม่งท่านต่อปล่อยตอร์ปิโดแม่งก็ปล่อยไม่เหมือนกันด้วยนะอีกอันนี้อันนี้ออกอะข้าง อันนี้สี่สิบห้าองศาอะไรของมันวะ เออแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งจุดนะฮะ เอ เอ เปลี่ยนได้สองป้อมก็ติดเป็นอะไรก็ติดไปเลยเลเซอร์ก็ได้นะฮะแล้วก็เป็นปืนต่อต้านอากาศยานระยะไกลของเยอรมันนะครับเป็นการควบคุมยิงระยะไกลน่าจะเป็นปืนกลนะเพราะว่านัดละยี่สิบแปดน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วต่อมาเป็นไซโลเนี่ยไซโลที่ไซโลปล่อยต่อต้านอากาศยานเสือกมาอยู่ข้างหน้าได้แต่ไซโลไว้ยิงศัตรูเนี่ยเสือกอยู่ตรงตรงกลางเรืองงปะเออสำหรับเจ้านี่มีไซโลอยู่ด้านด้านหน้าเรือนะฮะไว้ต่อต้านอากาศยานก็ถามว่าเฟี้ยวไหมก็ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะไกลแค่นั้นเองของเยอรมันนะครับดู เอ เอ ให้มาแปดป้อมเลยนะเจ้าเนี่ยปืนกลอ่ะปืนกลไม่ให้มาแปดป้อมอ่ะต้องรอดูว่ามันโหดไหมเดี๋ยวเราลองไปอัพเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาฮะ อ่ะไหนๆก็อัพมาครึ่งทางแล้วพูดถึงความแข็งแกร่งมาก่อนเจ้านี่ความแข็งแกร่ง สี่แสนสามหมื่น นะครับเทียบกับอ่า FGS ลำอื่นก็ลำนี้ถือว่าเลือดเลือดเยอะใช้ได้นะฮะใกล้เคียงกันหมดเลยความเร็ว ยี่สิบเจ็ด น็อตโอ้เร็วเกือบเท่า เอฟ หนึ่งสองเจ็ด เลยนะฮะความคล่องตัว แปดจุดสาม แล้วก็เรดาร์ เก้าจุดสอง โซน่า สองจุดสี่ โซน่าไกลไกลเกือบสุดนะฮะจริงๆโซน่าน่าไกลกว่านี้นะเพราะมันเป็นเรือต่อต้านเรือดำน้ำนะฮะไปดูกันต่อฮะ มาดูปืนใหญ่นะฮะปืนใหญ่ก็ความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะพิสัย สิบสามจุดเก้า กิโลเวลาบรรจุเร็วมากนะ สามจุดแปดห้า วิสำหรับเจ้าโกนิกเนี่ยนะครับความเร็วในการยิงก็คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับจะยิงได้เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะผมบอกเลยยิงทีละสามนัดด้วย ต่อมาเป็นปืนระเบิดด้วยความเสียหายสุดยอดเลยเนี่ยความเสียหาย หกพันห้าร้อย นะครับพิสัย แปดจุดเจ็ด กิโลแล้วก็เวลาบรรจุ ห้าจุดสองห้า เร็วมากเลยเวลาบรรจุแล้วก็จำนวนชิ้นส่วนมี ยี่สิบเก้า ดูภายนอกกันความเร็วมัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะยิงออกไปเนี่ยทั้งหมด สี่ นัดนะรวมรวมได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ต่อมาเป็นไซโลต่อต้านอากาศยานนะครับสำหรับ Iris ที เอส แอล เอ็กซ์ นะครับเจ้านี่ความแรงอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า พิสัย สามจุดเก้า กิโลบรรจุ สามจุดหนึ่งห้า บรรจุช้ามากเลยนะฮะสำหรับเจ้านี่แล้วก็ความเร็วของมันก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะยิงทั้งหมดเนี่ยสองลูกนะฮะเวลายิงทีหนึ่งและต่อมานะครับเป็นปืนกลนะน่าจะเป็นปืนกลนะฮะทั้งหมด แปด ป้อมเจ้านี่ เอ็ม แอล จี ยี่สิบเจ็ด ความแรงของมัน สามสิบหกจุดสี่ นะฮะพิสัย สองจุดสี่ กิโลเวลาบรรจุ สองจุดแปดศูนย์ วิเรามาดูกันว่าความเร็วของมันเท่าไหร่ ความเร็วมัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะปืนกลอันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ยิงทั้งหมดใน magazine มี ห้าสิบ นัดนะฮะโอ้ดู เอ เอ มันเอา auto gun ไออัน เอ เอ มันเล็กๆยังไงไม่รู้นะ โอเคนี่ครับของที่ผมใส่ก็คือเซตเดิมของมันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่าเราไปลองไปเล่นอ่าโหมดยึดธงกันครับไปครับมา เฮ้ยมีคนซ่อนชื่อว่ะอุ้ยดูนี่ความแรงไม่ต้องสืบบอกเลยไปขวาคนเดียวเลยมีก็คิดอุ้ยยิงใส่หน้าหรอกนี่ไงยิงใส่หน้าให้หลอกโผล่มายิงใส่หน้าให้หลอกบอกเลยยึดหลอก เอ อ่ะเอ้ยมีหลอก บี อ่ะยึด เอ ก่อนพูดถึงฝั่ง เอ นี่ไม่มีกล่องให้เลยนะเนี่ยทำ damage ไปสองแสนแล้วกูจ้าได้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ยกระสุนอะไรเมื่อกี้เพิ่มความเร็วกันหน่อยดีกว่าไป ไปจะโผล่มาให้ยิงคนแรกครับ ไม่มีไม่มีฉันยึดนะ ไม่มีฉันยึดนะ กูตายกูตาย ว่าเป็นแปลกๆไงไม่รู้ว่าเรือลำเนี้ย โอ้เป็นล้านไอ้เหี้ย ปล่อยที่ลูกโอ้โหโอ้โห ยิงเขาเป็นล้าน เต็มเป็นล้านเหมือนกัน โอ้ตึงมากเอต้องปล่อยเขาไปแล้วว่ะเราไปยึดซีดีกว่าเพราะว่าทีมเรามีสิทธิ์แพ้ได้เลยเนี่ย มาแล้วความเร็วฉันมาแล้วความเร็วเคลื่อนฉันเคลื่อน ความเร็วมาแล้วฉันเคลื่อน แม่งยึดยึดไปสองเท้าแล้วแล้วเราก็เห็นด้วยไง อ่ะเก็บยาแม่งเลย แล้วเราก็เข้าซ้ายไง แล้วเราก็ใส่ไง แล้วเราก็ใส่ไง แล้วเราก็ยิงไง แล้วเราก็ปล่อยไง ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยสโมกอย่างโกงเลยอะ โอ้มีให้รำคาญจริงๆนะ มึงไปไหนไอ้หน้าเป็ด จะเอามึงเนี่ยแหละ ไม่ให้ยึดเว้ย มายึดแทนกูหน่อยเพื่อน กูจะตายห่าแล้วเพื่อน เป็นล้านเลยเพื่อน ไอ้เพื่อนเป็นล้านเลยเพื่อน ขอเลือดกูได้ไหมเพื่อน โอ้กูนึกว่ากูจะไม่ได้ซ่อมแล้ว เออเพื่อนทำที่ดีมากเลยเพื่อน เพื่อนยึดไปเพื่อน เรามีสิทธิ์ชนะแล้วเพื่อน เออเพื่อนสวยงามเพื่อน ชนะเฉยเลยเว้ยโอ้โห กูกลับมาชนะได้ไงเนี่ยและนำที่หนึ่งด้วย โคตรโกง ถ้าเราไป A เหมือนเดิมเราก็จะตายนะฮะเราจะไป C นะฮะรอบนี้เราจะไป C แล้วเจอเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่สองยี่สิบหกโอ้โหฝั่งเราเหมือนกันฝั่งเราเป็นผู้ใหญ่ปืนใหญ่ ยิงช้าไปหน่อยนะฮะจะได้เปิดประเด็นแล้ว เดินกอดกันเลยว่าซอสชิปสองลำนี้ เตรียมรับแรงกระแทกกันดิ มาดิ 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 ดิ มาดิ มาดิ กลับมาพ่อจะยิงหน้าสั่นเลยนะ เหมือนศัตรูจะโผล่มาสองลำ เอาอีกแล้วเหรอไม่ไปอีกแล้วเหรอฮะ ไม่ยอมไปจริงเหรอฮะ กูไม่อยู่ก็ได้กูตายก็ได้ห่าเอ้ย โหยิงไปล้านสามแล้วอ่ะ โคตรโหด เกิดหน้า B ด้วยตึงต่อ B ตึง B ต่อแล้ว A ไม่มีใครยึด A แคป A แคป A ชนะเลยเนี่ย โอ้โหหมิ่นเกียรติมาก เอองงวะ เอากูคนเดียวซะด้วย แล้วสี่โดนยึดคืออะไรอ่ะ โอ้โหทีมกูแม่งพลิกเป็นแพ้เฉยเลย โอ้เป็นล้านเฮียรอดก็แปลกละกู โอ้โหหน้าหลังสิบป้อมก็เอากูไม่ลงไอ้สัตว์มาดิ มาดิ มาดิกูเอามาตาด้วยมา อยู่ๆก็มาตาอ่ะอยู่ๆกูเอามาตาเฉยเลย เอามาตาก็เอามาตามา ใครไปกดฟอนต์เวลาไว้ปะวะ โอ้โหเก็บไปสามล้านแข็งตัวอยู่คนเดียวรอดก็แปลกนะฮะ Bon Ball โคตรแข็งเมื่อกี้ อ้าว ระยะเวลาในการเกิดยี่สิบวิเลยวะ มาได้เวลาโชว์แล้วโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับนาย โอ้โหเป็นไงผมเก็บอยู่คนเดียวทั้งทีมอะฮะบอกเลยว่าผมเหนื่อยมากเลยการโจมตีเนี่ยครับเหนื่อย หน้าน้ำอิตาโลปูโตเนียนใช่วะ <laughs> ฉันได้ยินไปหมดแล้ว แล้วฉันก็เจอแล้วฉันก็ใส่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 แล้วฉันก็ยิงด้วยฉันก็ใส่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  แล้วก็ยิงแล้วฉันก็ใส่ แล้วฉันก็เปิดเปิดเปิดเสร็จเรียบร้อยหนึ่งลาย แล้วฉันไม่เห็นด้วย ฉันก็ยิงใส่ใส่แล้วก็ฉันก็หลบ เอาไปจะดวดเป็นล้านอ่ะ แล้วฉันก็ยิงหลอกมาทีนึง ฉันได้ไปสามหมื่นอ่ะโคตรแรง อ่ะแล้วฉันก็เจอตัวหลุดตัวหนึ่ง แล้วฉันก็ยิงแล้วฉันก็ยิงแล้วฉันก็ใส่ แล้วฉันก็เห็นมันหิวมันหิวมันหิว ไม่เอาสิพวกไม่หิวสิ เสร็จฉันแหละ เรียบร้อย ชื่อลีน่าคิ้วเสร็จฉันแน่ๆไอคิ้ว ตาเอ๋ นายโดนแค่เอาต้องกันนายก็ตายแล้วมั้ง อุ้ยโดนอะไรเนี่ยโคตรแรง โดนอะไรครับเนี่ย มีเรือดำน้ำที่หายไป สวย โอ้โหกูหนีไม่พ้น เรือดำน้ำไอ้สัส It's okay โอ้แม่งเอ้ยทีมกูไว้ใจไม่ได้เลยนึกว่ามันตายไปแล้วมันยังไม่ตายเนี่ย โอ้โหเกาหลีตึงๆตอนนี้ตึงแน่นอนห้าสี่ซัมวอล ห้าสี่ซัมวอล ถ้าเห็น ซี วี มันตายได้เลยเนี่ย เห็นไหมอะไรไง ซี วี อยู่ขวาสุด ยิงยิง bomber มันยิง bomber มัน นี่ไง ไปไหนละเพื่อน <laughs> ตายเลย นี่ไงสวัสดีครับ สวัสดีครับไปไหนละครับ It's okay นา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  ล็อกเป้านานมากครับ เออ ใครจะสู้เรือดำน้ำเอาเลย ไปไหนแล้วเกาหลี เกาหลีโดนไปสองแสนเกาหลีโดนตอร์ปิโดไปสองแสน เกาหลีโดนไปสามหมื่น โดนอีกหมื่นหกโอ้ยต่อโอ้โหนี่อีกเกาหลีไม่รอดหรอก โอ้โหโดนผมเก็บตอร์ปิโดไปอีกไม่เหลือหรอกไม่มีทางรอดไม่มีทางจริง เพราะว่าเรือเราต่อต้านเรือดำน้ำ ที่เหลือมันไปนู่นแล้ว โอ้ กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วไปไหนวัยรุ่น ไปไหนวัยรุ่น แอบทำอะไรอยู่จ้า ไปไหนวัยรุ่น แอบทำอะไรอยู่จ้า แอบทำอะไรอยู่จ้า ไปไหนวัยรุ่น แอบทำอะไรอยู่จ้า <laughs> โคตรเถื่อน นี่แหละครับประสิทธิภาพของ FGS F หนึ่งสองสี่ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันท้ายคลิปเหมือนเดิมฮะ โอเคเรามาสรุปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะฮะก็ตอร์ปิโดสอง burst ดีครับฟันธงว่าดีแต่เปลี่ยนเป็นตอร์ปิโดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะที่ชอบนะฮะถ้าไม่มีเจ้า physics สองอันนี้แล้วก็ missile อันมาก้ามันก็ดีฮะมันปั่นป่วนดีแต่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่านี้ก็เปลี่ยนซะนะฮะจะได้ดีกว่าพวก Type สี่สิบ พวก Scrap Naval น่าจะ work กว่าส่วน เอ เอ แปด ป้อมไม่ได้เก่งอย่างที่คิดครับก็เอาเป็นว่าปราบเครื่องบินปราบ bomber ได้แต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะไม่ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ไอริสไม่ค่อยเห็นผลนะฮะไม่ค่อยเห็นผลถึงจะยิงออกไปสองลูกลูกละเจ็ดร้อยกว่าก็ไม่ค่อยเห็นผลเลเซอร์ก็คือทำงานควบคู่กันไปโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ ใช้อย่างนี้ดีกว่าทั้งหมดสิบเอ็ดป้อมเนี่ยปืนระเบิดข้อดีคือยิงแรงแรงชิบหายเลยเห็นไหมฮะโดนแค่ชุดเดียวยังหมื่นกว่าแรงมากแต่ข้อเสียคือมันยิงช้าอัตรายิงต่อนัดก็คือแบบกว่าจะยิงได้นัดที่สองนัดที่สามคือมันมันห่างเป็นวิเลยฮะเกือบวิเลยนะครับเพราะนั้นการยิงก็ต้องเล็งเป็นระยะหนึ่งอะเท่ากับว่า missile อาจจะต้องใช้ missile ที่โหลดนานๆหน่อยเพราะว่าปืนใหญ่กับปืนระเบิดมันก็โหลดเร็วนะฮะทำให้เราต้องสลับเล่นสองปืนนี้เป็นหลัก missile ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นพวก Type สี่สิบ ไม่ก็ Scrap Naval ก็ได้ได้เล่นง่ายแต่ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด ไม่ work แน่นอนเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนใต้น้ำได้ครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นจัวอิงก็ได้ยิง missile รัวๆเอานะครับได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ ข้อดีมันมีประมาณนี้ ข้อเสียมีประมาณที่ผมบอกไป ที่ที่ผมวิเคราะห์เองนะ ส่วนอะไรเพิ่มเติมก็รอรอดูในอนาคตเผื่อมันจะมีการปรับอีก ใครที่สุ่มได้แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ผมหน่อย โชว์แอคกันหน่อย อยากรู้จังว่าใครได้บ้างสำหรับวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเราจะมีกิจกรรมแจกเรือนะอิซานาอิซานามิห้าลำแล้วก็พรีเมียมสามสิบ day ห้าลำนะครับโอเคไปใครดูคลิปนี้จบขอให้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับทุกคนไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ